29 กันยายนที่ผ่านมาครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของตรี ชัยณรงค์นะฮะขออภัยนะเมื่อสักครู่นี้ผมอ่านชื่อผิดนะฮะคุณตรี ชัยณรงค์เนี่ยนะครับปีนี้อายุครบ 34 ปีละก็นอกจากหนุ่มตรีจะได้รับการเซอร์ไพรส์จากแฟนๆแล้วนะครับในการส่งของขวัญมาให้รวมถึงมีการติดป้ายนี้ตอนนี้เขาฮิตมากเลยนะที่เป็นการติดป้าย Happy Birthday เนี่ยนะฮะที่รถตุ๊กๆอะไรแบบนี้แล้วก็วิ่งรอบทั่วกรุงเทพเลย
อืม ค่ะ
ก็เขียนว่า Happy Birthday ตรี ชัยณรงค์ขอตอบแทนกำลังใจที่ทุกคนเนี่ยนะฮะมอบให้ก็ส่งของขวัญพิเศษที่สุดในชีวิตให้กับแฟนๆที่รักในตัวของเขาเขาได้บอกแบบนี้บอกว่าสิ่งที่เขาอยากให้แฟนๆคือดิจิตอลอัลบั้มซึ่งก็เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของเขาเองด้วยนะครับก็บอกว่าต้องบอกว่าจัดเต็มครบทุกรสชาติและเร็วๆนี้กับเพลงเปิดตัวสมน้ำหน้าเจ้าของเพลงรักช้ำๆเนื้อหากินใจเดี๋ยวรอติดตามฟังกันได้โดยหนุ่มตรีเองนะครับก็บอกว่าวันเกิดตรีปีนี้อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ส่งข้อความมาส่งของขวัญมาหรือว่าที่ทำเซอร์ไพรส์ต่างๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับตรีรับรู้ถึงความรักที่ FC มีให้อย่างบริสุทธิ์ใจถึงแม้ปีนี้เราจะไม่ได้มีงานที่จัดแบบสนุกสนานใหญ่โตเพราะด้วยเหตุการณ์ตอนนี้หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่ว่าปีนี้เองก็เป็นปีที่พิเศษที่สุดเพราะตรีมีอัลบั้มแรกในชีวิตมาฝากแฟนๆกันแล้วถือได้ว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ตรีอยากให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ฟังและก็ชมกันด้วย
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง TrueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ